วานโม เตโชกังกวมเกตข้าเยอ กูสิพาพองผีเผ่าพันธุ์มานหายกูสิไม้คันสู่ฝูงสาพญาสัวนี้แล้ว
สามสามสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราได้มาถึงวัดมณีวงศ์นะคะ เป็นสถานที่แรกของเรานะคะ ในการเที่ยวก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับสายมูเลยค่ะ ใครมาก็ที่จอดรถฟรีกว้างมากตลาดนี้ให้เดินเยอะมากเลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนอาจจะชอบถ้าได้มา
แนะนำสมาชิกก่อนไหม
เอาชื่อ
นางสาวสุภสรบุญม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะสาวปณิตามณีวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชนกลือบางใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวยิกาวรเพียรค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนันทธิดาชันชัยศักดิ์ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเราเข้าไปดูกันในวัดกันเลย
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตก
ที่นี่นะคะคือวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะคะ เดิมทีเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า นะคะ จุดเด่นคือวิหารแก้วที่ประดับทั้งหลังด้วยกระจกระยิบระยับนะคะ และถ้ำพญานาคที่จำลองเหมือนเมืองบาดาลเลยค่ะ ปัจจุบันกลายเป็นแลนด์มาร์คดัง ใครมาเที่ยวก็ต้องมาไหว้พระขอพรที่นี่นะคะ
เราจะเข้าที่ไหนกันคะ
อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศ ใช่ไหม ใช่
ใช่ อ่า
นี่นะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะร่วมบริจาคทำบุญนะคะแล้วก็จะเอาเหรียญที่เราแลกนะคะ ตามตามแรงศรัทธานะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ที่ตู้แล้วก็หยิบเหรียญไปแล้วใส่ ใส่ตามพระพุทธรูปหรือว่าประจำวันเกิดของเราประจำปีเกิดใดๆ
วัดสวยมากเลยทุกคนมันแบบ ใครที่เป็นสายมูเกี่ยวกับพญานาคนะคะ ควรมามากๆเลย
สมเด็จพระนเรศวร
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่ ใหญ่มากนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก มาบูชงบูชากันได้ค่ะ มีจำหน่ายเขาเรียกว่าอะไรพานธูปเทียนดอกไม้นะคะ ตามกำลังศรัทธาเลยจ้า
ใช่จ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนก็ไม่รู้
นี่คือถ้ำพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
จริงเหรอ
ถูกต้อง
จริงหรือเค้ก
หรือเรียกชื่อชื่อหนึ่งก็คือวังรัตนมณี
อุ้ยสวยมาก
มหานครบาดาลนคราช
กลับไปเป็น อีแค่ชื่อนะ อีขำแก้วมันเป็นงูไปขำแก้วค่ะวันนี้
ขำแก้ว
อีขำแก้วมันเป็นงู
เออใช่เป็นงูเองแล้วก็กะไอ้ร่าง
สวยมาก
ตรงนี้เป็นจุดไหว้ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำพญานาคนะคะ ใครที่มีหลายจุดมากเลยค่ะว่าอยากไหว้ตรงไหนอยากมูตรงไหนจัดเลยแล้วดีหน่อยนะคะ ที่ตรงนี้เขามีห้องพยาบาลด้วยเผื่อฉุกเฉินใครเป็นอะไรก็
เผื่อโดนพญานาคแทง เราเล่นเราเล่นเราเล่น เข้ามาในถ้ำแล้ว สวยมาก
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านโป ย่อยกเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจลูกขอน้อมกายวาจาจิตน้อมขอพน มาลิสงมาลามาลาย ถ้าไหวสกาวันทนัง องค์เจ้าผู้เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกลียงไกลพยศลือสา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประกาศสอนแผ่ขจรคุณ
นี่นะคะคำถามพี่เมื่อกี้เราพูดถึงพระอะไรที่เหมือนจริงมาก
นี่ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งใช่ไหม
ที่พึ่ง
เหมือนจริงมาก
น่าจะเป็นพระที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนาะประมาณนั้นนะคะอันนี้
เจจิอาจารย์ทั้งหลาย
ใช่เกจิ
นี่นี่คือตามไปเกิดปะ
อันนี้เป็นใช่เป็นท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
เข้าไปดูไหมคุณแม่อินเสิร์ต
ที่นี่มีเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเกือบครบเลย
เยอะเลยที่ที่ที่เรานับถือแต่แต่ละคนนับถือก็คือครบ
ใช่มีทั้งไทยจีนใช่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณ ใช่ ข้างหน้าก็จะเป็นโซนจีนหน่อย วัดจงวัดจีน ข้างในมาก็จะเจอเป็นพญานาคแล้วก็พระต่างๆ ที่เรานับถือกันไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระเจจิอาจารย์พญานาคเอยใดแล้วก็กำจัดสิ่งชั่วร้ายค่ะปัดเป่าปัดเป่าไป
อืม
ท้าวเวสสุวรรณถามที่ต้องทำไง
ไปไปวัดเลยค่ะ
เออ
ไปวัดเลยกูเป็นคนอิสลามมึงถามกูทำไมเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรคะ
จ๊ะ
สาว
อันนี้น่าจะเป็นพระพระพรหมหรือเปล่า
ๆพระพรหมทั้งสี
ทั้งสี่
่ เนาะ
อันนี้ทางออกนะคะ
โอเคเป็นทางออกนะคะ
ออกจากถ้ำ
ถ้ำนะค้ะ
แล ว
โอเค
ไปแล้วก็ร้านกาแฟสดต่อเลย
<laughs> ตัน
บอกว่าเคยมาแล้วค่ะครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นคือยังไม่มีอะไรเท่าตอนนี้ยอมรับว่าจึ้งสวยมากค่ะ
อืม
ทั้งสิ่งก่อสร้างใดๆคือสุดๆต้องมานะคะ ต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง
อืม
สุดยอด
เพิ่งเคยมารู้สึกว่าสวยมากขลังมาก รู้สึกเหมือนเป็นนาคีรอบ
อีฟูอีฟูมันเป็นงู
ก็เคยมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยถูกต้องกระบงกระเบื้องยังไม่ขนาดนี้
ยังไม่มีการนะ
ตอนนี้คือตะการตามากประทับใจมาก
จริงตัวเล็ก
อะไรที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรก ก็ยอมรับว่าสวยมากแบบจึ้งที่สุดในโลกนี้แล้ว
อืม
แต่ว่าทุกอย่างก็คือ beautiful ไปหมดเลยค่ะ
อวยให้กับวัดมณีวงศ์
เฮ้ยถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เออ
ใช
ใช่่
เยอะมาก
แล้วคุณตากล้องเหรอคะรู้สึกเยี่ยงไรบ้างคะ
เออคุณจะก็คิดยังไงคะ
คุณตากล้อง
ก็จริงๆก็อย่างซันเลยมาตอนที่ยังไม่มีอะไรเลยตอนตอนที่ยังเป็นแบบเป็นกุฏิที่แบบเป็นพระเข้ามาอะไรเงี้ยแบบเราต้องเข้าไปหาเขาเองเนี่ยแทบมันแทบจะไม่มีถ้ำอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะพอเราได้แบบได้มาจริงๆก็คำเดียวเลยคือตะการตามมากแบบเป็นคนที่อินกับพญานาคมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอมาได้มาเจอแบบเรียกว่าเป็น
ใช่
ประติมากรรมที่แบบเราชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็จะมีความแบบ น้ำตาจะไหล สวยมาก
แต่ก่อนนะคะ นี่นั่งต่อแถวนะคะ รอเข้าเข้าทำเพราะตอนนั้นช่วงใหม่ๆ
เออ
ยังสร้างไม่เสร็จคนยังเยอะเลย
เออ
ตอนนี้จะไปเหลืออะไรเป็นพันแล้วมั้งคะ
โอเคสาว
จะไปทางนู้นหรือจะไปทางนี้ล่ะ
เลี้ยงชานมคนละแก้วเอาบ่
ว้าย
เอาไหม
เรียเลยเหรอ จะดีเหรอ
ซื้อให้เลยเอาไหม
จะดีเหรอ ไอมันจะดีเหรอ
เราก็ต้องนิดนึงนะคะ มากันถึงนี่แล้วจะไม่กินอะไรจากที่นี่เลยก็ไม่ได้
นี่นะคะป๋าป๋าขา
ป๋าป๋าคะขอชานขอชานมคนละแก้วได้ไหมคะป๋าป๋าค่ะ
อ่าชานมคนละแก้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ감사합니다
เราได้อะไรมาคะสาว
ได้กระเป๋าสามในของฝากให้อาจารย์นะคะ นี่
นี
เรียบร้อย
ไม่เปิดเผยราคานะคะ
่
แต่ว่าสวยมาก
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้อาจารย์
จริง สถานที่ต่อไปคือ
คาเฟ่วังดอก
คาเฟ่วังดอกไม้
So make sure I have no clue when you ask. Baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.
I see you standing there, and I can't help but stare. I'm ready to brain.
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่คาเฟ่
อยู่คาเฟ่วังดอกไม้
วังดอกไม้
แต่ตอนนี้อยู่ในคาเฟ่แล้วค่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าวัน
วันนี้น้ำขึ้น
ใช่อดถ่ายรูปนะคะ จริงๆมันจะมีบรรยากาศแบบสะพานยาวๆต้นไม้ใหญ่ๆนะคะให้เราถ่ายแบบร่มรื่นแต่ว่าบรรยากาศตรงนี้ก็ดีค่ะ มันเรามาตอนช่วงฝนตกพอดีเลยทำให้น้ำขึ้นนะคะ น้ำแรงมากแนะนำว่าอย่าลงค่ะเดี๋ยวจะลอยตามน้ำไปนะคะ
แต่ว่าเหมือนมีให้ล่องเรือนะ
พายเรือ
พายเรือ
มีเมื่อกี้พายผ่านไปอยู่
Promise you have no clue when I ask. Baby, take my hand. I just wanna be your best friend. 'Cause I'm your Iron Man and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. Da-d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 a.
No spoilers, please.
Da-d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 a.
No spoilers, please. Baby, take my hand.
ค่ะมาดูค่ะดูค่ะ อาหารไก่ทอด by นี่ค่ะ แต่คุณรีบหมดหมด
ค่ะหมักเองค่ะหมักเองหมักเองเลย
ไก่ทอดไปคุณ อร่อยมากนะกำลังเค็มกำลังพอดี ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
สลับกันไป
เออ
แล้วแต่ดวง
อร่อยค่ะฝนตกค่ะเย็นแรง
น้ำแรงไหมคะ
แรงมาก
มาก ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเช่าพัดลมนะคะเพราะว่าอากาศตอนนี้เย็นมาก ถ้าอยากเช่าพัดลมนั่นค่ะ
ซุ้มซุ้มนี้คือสองร้อยนะคะ ถ้าเป็นพัดลมค่าไฟอีก
ใช่ใช่
ใช่
ถ้ามาหลาย ๆ คนก็หารกันไม่เยอะมาก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบทริป one day trip นครนายกนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่พูดกันตามตรงว่า
สู้ชีวิต
ทรหดค่ะ
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ของแทรนะคะ
ตกด้วยนะคะ
ใช่ น้ำแรงค่ะเล่นไม่ได้อีกนะคะ ก็ส่วน activity ที่เราเห็นกันก็คือล่องแก่ง เต็มเลย
คาเฟ่วางดอกไม้มีให้พายเรือด้วย
ใช
ใช่ถ่ายรูปถ่ายใจแต่เราเลือกมาในวันที่น้ำขึ้น
่
ถูก
ก็
ส่วนสวนลุงเล็กเรามาตอนฝนตกนะคะ ตกแบบตกจริงๆตอนนี้เพิ่งจะหยุด
ใช่
ก็จะหยุด
นั่นแหละ
ใช่เพิ่ง
จะจะกลับแล้วล่ะค่ะ
เพิ่งจะหยุดและเพิ่งจะซาด้วย
มื้อนี้กี่บาท
เออ สรุปราคา
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท เพราะว่าไก่ทอดฟรีข้าวเหนียวฟรี น้ำฟรี
หารกันห้าคนนะคะ ร้อยห้าสิบ ตกคนละประมาณ สามสิบบาท
ใช่
เนาะ แล้วก็ ใช่
ใช่
แล้วก็การเดินทางเราเดินทางกันด้วยรถส่วนตัวนะคะ
สามคันถ้วน
ใช่ แล้วก็เรามาสรุปก็คือที่แรกที่วัดมณีวงศ์นะคะ เรา เอ่อ ที่จอดรถค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้ามาวันที่เป็น เรียกว่าอะไร
วันธรรมดา
เอ่อ วันธรรมดาก็จะมีที่ แต่ว่าถ้ามาแบบวันเสาร์อาทิตย์ที่คนอาจจะเยอะ เราก็ต้องหาที่จอดรถกันหน่อย ใช่ ก็อาจจะมาสัก อย่างพวกเราก็ ตื่น กัน
ตีสี่
ตีสี่ เรามาถึงนี่ก็ประมาณ เราเริ่มออกเดินทางกันจริงๆประมาณเจ็ดโมง แล้วก็ถึงที่นี่ประมาณแปดโมงเกือบครึ่ง แปดโมงครึ่งนะคะ ก็คนไม่เยอะ ก็ตามในคลิปเลย คนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าเรียกว่าอะไรนะ บรรยากาศดี
ใช่เพราะฝนยังไม่ตกเท่าตอนนี้
มาก ใช่นะคะ แล้วก็มีสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลายๆคนก็ตก ห้าคน
ไม่เกินไม่เกินสามร้อย
ไม่เกินสาม
ใช่ ไม่เกินสามร้อย คนละไม่เกินสามร้อย แล้วก็ อ่า คาเฟ่เราเสียตังค์กันไปคนละเท่าไหร่
สองร้อยสิบบาท
อ่า
อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าสถานที่สวยนะ ถ่ายรูปดีมาก
สวย ถ้าเกิดว่าน้ำน้ำไม่ขึ้นก็คือดีเลย
เทสดี จริง
ใช่
แต่อย่างเดียว
เออ แล้วก็สไตล์การแต่งตัวก็สามารถ เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นห้าคน สามารถไปเลือกได้เลยว่าอยากแต่งตัวแนวไหน อยากเสียวๆหน่อยก็ไปเฟิร์น อยากน่ารักหน่อยก็ไปแบม อยากแบบซุกซนขี้เล่นก็ไปซัน แต่ถ้าอยากแบบฮิปฮอปหน่อยก็จะไปไอ ส่วนอีฉันก็จะเป็นแบบ feel อืม feel เป็นเจ้าหญิงนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น
เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะตากล้องเนี่ย
มาจบทริปกันที่
ส่วนลุงเล็ก
ใช่สวนลุงเล็ก เพราะว่า เออ ทำไมเราพวกเราถึงเลือกที่นี่
ว่าไป
ส่วนใหญ่นครนายกมันจะเด่นพวกธรรมชาติแล้วก็น้ำตก
อืม
ด้วย แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือสวนนกเล็กจะดังที่สุด เพราะว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาจะมีแต่คนมาเล่นนี้
ใช
แล้วเราก็เลยคิด่ว่าเออมันก็น่าจะดีที่เราจะมาพักผ่อนที่สวนนกเล็กด้วย แต่ว่าเผอิญว่าเรามาช่วงฝนตกก็เลยไม่ได้เล่น
ใช่ เรามาเดือนสิงหาที่เป็นเดือนหน้าฝน
น้ำฝน
อืม มันก็เลย
เรามาในช่วงที่แบบอากาศดีกำลังดีไม่ร้อนมากก็คือสบายเลยพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้องเล่นน้ำล่องแก่ง
ใช่
ตอนนี้ก็ดีนะจริงๆ เพราะฝนตกก็เย็น
ใช่
เย็นไม่ต้องใช้พัดลมเลยค่ะ
ถ้าเกิดร้อนก็เสียถ้าลมอีกห้าสิบนะคะค่าไฟ่
ใช
โชคดี
ค่าไฟค่าไฟร้อยหนึ่งค่าไฟร้อยหนึ่ง
แต่ก็กิจกรรมที่แนะนำในช่วงนี้ก็ล่องแก่งนะคะทุกคน จริงๆ น้ำน้ำน้ำตกก็เล่นได้ แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่าน้ำมันหลากด้วย
แม่ก็เล่นไปแล้วน่ะต้องแกะต้องแกะ
ใช่ ใช่ มันก็จะมีล่องแก่งเป็นหลัก ก็พวกเรายังไม่ได้ลองเล่น แต่ว่าทริปหน้าก็ไม่แน่
ระวังกันด้วยเวลามาเที่ยว
ใช่
รีสอร์ทที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นสไตล์บ้านพักค่ะ เป็นสไตล์โมเดิร์น ดูอบอุ่นสะอาดตานะคะ ภายในตกแต่งเรียบร้อยมาก มีทั้งแอร์ ตู้เย็น ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น รวมถึงระเบียงให้นั่งด้านนอกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะคะ ที่นี่ถือว่ากลางๆค่ะ ไม่แรงเลยค่ะ ก็คือราคานะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืนเท่านั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่หาที่พักสงบๆ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ทิวทาราเหมาะสมจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ
เจอกันใหม่ในทริปหน้า ถ้ามีนะ
ไม่มี
อุ้ยไม่มี
อยากมี
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเหรอ เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
โอ้ยแบมเราทำรถแบมเปื้อน รถเพื่อนนะคะติดลมค่ะออกไม่ได้ติดดิน
หนู หนูตัดลงเลยค่ะ อาจารย์ต้องเห็นความลำบากของพวกเรา
ท้ายคลิป
นี่รถติดลม
ตอนนี้ถอยหลังชนกัน
นี่